หน้าเลยค่ะ
ท่านนายกท่านสจเชิญครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะเริ่มจากน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านผู้ว่าจับน้ำก่อน นะคะขออนุญาตเรียน
Så er vi
เชิญคุณพ่อเลย
til Elephant Festival i Surin.
ค่ะได้กล่าวคำหันหน้าเลยค่ะ กล่าวเลยค่ะพ่อ
เอ่อต่อไปนี้เป็นคำกล่าวแสนดนตาต่อท่านพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ข้าพเจ้านายพินิจดลเสมอ ตัวแทนลูกหลานชาวสุรินทร์ ได้นำเครื่องเส้นไหว้มาประกอบพิธีแสนโดนตา ต่อพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษ ผู้ก่อตั้งเมืองสุรินทร์ มีเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ เครื่องหอม ข้าวปลาอาหารข้าวหวาน ผลไม้ต่างๆและเครื่องดื่มนานาชนิด เพื่อทำพิธีแซนโดนตาต่อท่านในวันนี้ ขอบรรพบุรุษทุกท่าน ได้โปรดละโทษ แก่ลูกหลาน หากแม้นลูกหลานบกพร่องต่อพิธีกรรมใดๆ รวมทั้ง ไปสบประมาทล่วงเกิน ท่าน โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขอให้ท่านได้คุ้มครองลูกหลานเราชาวสุรินทร์ ให้มีความสุข ความเจริญ มีความรักสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดไป
ข้าพเจ้า ชาวจังหวัดสุรินทร์ขออัญเชิญดวงจิตอันเป็นทิพย์และดวงจิตวิญญาณณภพภูมิอื่น หรือของพ่อปู่แม่ย่าเจ้าตาเจ้ายายซึ่งบรรพบุรุษของเมืองสุรินทร์ตั้งแต่โบราณเมื่อ สามพัน ปีก่อนพุทธกาลเนื่องมาจนถึงณศตวรรษที่หนึ่งถึงอาณาจักรแห่งทวารวดีมาถึงพุทธศตวรรษที่หกยุคฟูนันพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดอาณาจักรเจละเอาสมเด็จอินทเสนมเหทราวรมันอัญเชิญจึงบรรพบุรุษพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงศตวรรษที่สิบสี่อังเอาสุรจิตราเกีย และพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์สุริยะยโสวรมัน อังเจียอัญเจิญเจียบรรพบุรุษพุทธศตวรรษที่สิบหกพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดพุทธศตวรรษที่สิบแปดอังสมเด็จเจวรมันตีปรมปินสมอัญเจิญอังบรรพบุรุษชาวจังหวัดสุรินทร์ในยุคอาณาจักรสุโขทัย ยุคปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าพ่อเชียงปุ่ม พ่อเชียงคะพ่อเชียงขันพ่อเชียงชัยพ่อเชียงสม และพ่อเชียงศรี ขยมสมอัญเจิญเจียบรรพบุรุษชาวสุรินทร์ในยุคสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ខ្ញុំសូមអញ្ជើញบรรพบุรุษตั้งแต่ยุคเจ้าเมืองคนแรก คือพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง สืบทอดมาจนถึงเจ้าเมืองคนที่สิบเอ็ดคือหลวงประเสริฐสุรินทร์บาน ขยมสมอัญเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คนแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สืบต่อมา จวบจนยุคปัจจุบัน บรรพชนบรรพบุรุษเมืองสุรินทร์ทุกยุคทุกสมัย ข้างต้นที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญดวงจิตอันเป็นทิพย์และดวงจิตวิญญาณตามสภาพณภพภูมิอื่น ข้าพเจ้าขออัญเชิญ บรรพบุรุษทั้งชายและหญิง และบริวารทุกยุคทุกสมัย ได้โปรดมาร่วมอนุโมทนา หรือรับเครื่องพลีกรรมสังเวย เนื่องในพิธีแซนโดนตา บูชาบรรพบุรุษของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และตัวแทนของชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งหลาย ខ្ញុំសូមអញ្ជើញជាបុណ្យបារមីអង្គជាសម្ដេចទាំងអស់ទាំងឡាយ บรรพชนទាំងអស់ទាំងឡាយមកรับគ្រឿងសក្ការៈបូជាអង្គខ្ញុំដោយអង្គ ប្រ
ស្រោច ទឹកមុន នៅ
មន យើងយកទឹក មក
អា เทน้ำก่อนล้างมือค่ะ
សូម เทน้ำ មកមុន អត្តដើមសូមអញ្ជើញបង បรรพជន ទាំងអស់ ទាំង ឡាយ
ก็สมอัญเชิญเมบาโดนตาเงียดข้างดีคลองข้างบาบัมพบุรุษ
លាងដៃ លាងជើង ក្រពុលយក ក្រពុល ក
มันทาเทพยาภักดีศิลรงจางวาง
มอ ตาโลมรเครื่องสักการะ
ในโกนเจ้าเขมรเลี้ยวกุยบ้านตรงจัดตะดัลหอยก็เอา
ที่ประจำ
โอเวอร์
เราตามาเด้
เอ
อ จ้า
ยโดนตา
สรากะเพิกตึกกะลีสรากะเพิกตึกกะเลียงได้เมียนนมเมียนเนกซ้ำตุกเจงนมครดนมเคยเลยปวงปัว
สาธุสาธุ សូមអោយ មករាប់ គ្រឿង កិរិយា បូជា เนอ ลูกแกะเซมซายโดยนายก็ សូមអោយ បូចា เนอ
เมียนนมรำมาจังมาเมียนยมลงไม่กันเตรียมเมียนตั้งนมกันจางล่าง
អឺ មកមក មក ប្រសា កូនចៅ អ មកវើ
เมียนตั้งชุกมันเตียกมาเด้อ
យ โดนតា
เออเจ้าจ๋าโจมาเจอปานเจ้าเกิดประผวยแสงเกิดใหญ่กวยซาก่อนเจ้าอันนิกสน้อยตัวเยีย
អ ឺ មក ចំទីង ហើយ មក រំដៃ បូជា អ ើ យ មានទាំងនំ នេកញែក សង មក កូនចៅបានលេង ទទួល អង្គទីង បរមីអង្គ ទាំងប្រុស ទាំងស្រី ឆ្វេង ស្ដាំអ
เออ แต่เหสักหลักเมือง ปัตพยาปัจจันตสุรินกออนกจ๋าโจมาปานโกนเจ้าวัวแสงวัวใส่ออกมาเด้อ
មក វើ យដូន តាមក รับ គ្រឿង កិរិយា
เออ จะดูถูกเบิก